สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวทิ้งแฟนจนผ่านไปหกปีเขาได้ดิบได้ดีรวยสะบัดมีบ้านหลังโตพร้อมรถหรูกำลังเป็นเรื่องราวที่ได้รับความสนใจเมื่อหญิงสาวชาวจีนคนหนึ่งได้หวนกลับไปบ้านเกิดพร้อมรำลึกถึงความรักครั้งแรกซึ่งไม่รู้ว่าเธอควรจะดีใจหรือเสียใจดีที่พบว่าแฟนเก่าแต่งงานแล้วแถมเขายังได้ดีจนเธออึ้งเรื่องราวข้างต้นเป็นของหญิงสาวรายหนึ่งในมณฑลอานฮุยเธอเผยว่าเธอและแฟนเก่าต่างเป็นรักแรกของกันและกันซึ่งพวกเธอรักกันมากถึงขั้นวางแผนจะแต่งงานกันอย่างไรก็ตามครอบครัวของเธอไม่ปลื้มนักเพราะมองว่าฝ่ายชายยากจนจนเกินไปอีกทั้งยังไม่สามารถหาสินสอดมาตามที่ต้องการได้ท้ายที่สุดเธอจึงต้องเลิกกับเขาตามความต้องการของครอบครัวซึ่งหลังจากเลิกรากันเขาได้เดินทางไปทำงานที่เมืองใหญ่ผ่านมาหกปีเธอยังคงโสดและมีโอกาสกลับไปบ้านเกิดขณะที่เธอเดินผ่านบ้านของแฟนเก่าเธอพบว่าสถานการณ์เปลี่ยนไปอย่างมากจากบ้านหลังเล็กที่เคยทรุดโทรมได้กลายเป็นบ้านหลังใหญ่ราวคฤหาสน์เธอได้สอบถามเรื่องราวกับเพื่อนจนรู้ว่าหลังจากเขาเดินทางไปทำงานที่เมืองใหญ่เขาก็ได้พบกับภรรยาคนปัจจุบันพวกเขาทำงานหนักร่วมกันอีกทั้งยังลงทุนทำธุรกิจร่วมกับพี่ชายจึงทำให้เขาสร้างเนื้อสร้างตัวได้หลังจากธุรกิจประสบความสำเร็จเขาได้กลับมาสร้างบ้านให้พ่อแม่ที่หมู่บ้านซึ่งตัวเขาเองก็มีบ้านอีกหลังในเมืองใหญ่พร้อมรถยนต์ราคาแพงที่เธอเคยอยากได้เขามีภรรยาและลูกๆเป็นครอบครัวอบอุ่นแตกต่างจากเธอที่ยังเป็นโสดและไม่ได้ร่ำรวยสิ่งที่ได้ยินทำให้เธอรู้สึกเสียใจมากจึงตัดสินใจนำเรื่องราวมาระบายบนโลกโซเชียลแต่ทั้งนี้ได้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเพราะชาวเน็ตหลายคนเชื่อว่าหากวันนั้นเธอยึดมั่นในความรักในวันนี้เธอก็คงไม่จำเป็นจะต้องเสียใจขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ